ข่าวดีผู้ป่วยมะเร็ง สมเด็จเจ้าฟ้าผลิตยารักษามะเร็ง อิมครานิบ 100 ครั้งแรกในไทยเตรียมรักษาผู้ป่วยนับแสนราย พลิกประวัติศาสตร์ในประเทศไทยไปอีกก้าว สู่ความสำเร็จครั้งสำคัญทางด้านการแพทย์และโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระราชดำริของสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ประสบความสำเร็จในการผลิตยาอิมครานิบ 100 โดยคุณสมบัติเด่นสามารถรักษาโรคมะเร็งได้หลายชนิด มีประสิทธิภาพสูง และผลข้างเคียงต่ำเมื่อเทียบกับการรักษาด้วยเคมีบำบัดทั่วไป กำหนดใช้ยาจริง ยาดังกล่าวจะเริ่มนำมาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างเป็นทางการที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ความสำเร็จครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถของสมเด็จเจ้าฟ้า ที่ทรงริเริ่มและผลักดันให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทยสามารถเข้าถึงยารักษาที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม ลดภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ Suda เล่าเรื่อง ขอขอบคุณเครดิตข่าว เนื้อหาทั้งหมด จากเพจ โคราช เมืองที่คุณสร้างได้